ทุกคนครับผมลืมบอกว่าที่นี่มีบอสตัวใหม่ด้วยครับบอส Slenderman ครับผม
อ้อ
อย่าเปิดดู
ห้องนี้เหรอ
ไอ้
โอ้ยตายเลยป้าตาย
สมหน้าสม
何？お前はもう死んでいる。
Muenlee Channel
ยินดีต้อนรับสู่ Muenlee Channel นะครับเฮ้ย วันนี้
เราไม่ได้แบบอะไรเนี่ยป๊าป๊า
เราเล่น map
Area 11ซอมบี้เหรอ
ใช่ครับอยู่ในเกม Roblox ใน map Area51 นะ
เอ้ย
นี่
แต่ว่าเป็นซอมบี้นะครับ
เราต้องไปจัดการซอมบี้นะแล้วก็ไปลุย
นี่
Area51 ที่อยู่ชั้นใต้ดินตรงนู้นเลยตรงนู้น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 
แล้ว ถ้าเกิดเราอ่ะไอเจ้า SCP อะมันน่าจะมันผมลืมบอกมันมี SCP ด้วยครับ
งั้นเราไปลุยกันดีกว่าโอ้ยเพื่อนเต็มเลยไปพวกเรา
ไปพวกเราจัดการซอมบี้
ลงมาดิ
กดซอมบี้อุ้ยตรงนี้ยังไม่เคยเข้าเลยอ่ะไปเข้า
SCP เหรอ
SCP น่าจะ
มี 2ทางใช่ไหมเนี่ยมีทางไหนบ้างอะ
มีทางนี้1 2 2ทาง
งั้นไปไหนก่อนนะ
ไปทางนี้ก่อน
SCP Area เหรอ
ใช่แล้ว
ตรงนี้มีอะไรด้วยแดงๆ
ดาวานะอย่าไปโดนอย่าเลือดลดเฮ้ยตรงนี้มี SCP ฉันเจอ SCP ประมาณ SCP 04
เขาบอกให้ปล่อย SCP ออกมาเดี๋ยวไปลองปล่อยดู
มันปล่อยไม่ได้มันต้องการมาอะไรสักอย่างอะ
ต้องมีบัตรเหรอ
หนูเจอนี่ไงเจ้ามันเจ้าคือตัวอะไรเนี่ย เอาปะ
เดวิลเหรอ
Devil อะ Devil อะ
นี่ไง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 
มันยิงไม่ได้อะผู้ใช้ต้องกล้าหาญไม่ได้น่ากลัว
โอเค
โอ้ยคนนี้เขา
อุ้ยปืนนี้ปืนทองอะเท่นาย
น่าจะซื้อ Robux นะป๊าป๊าไอ้ทองเขาเนี่ยน่าจะซื้อ Robux
ไม่หรอกเราสายฟรีเราเก็บเองปะมาลุย อย่าไปกลัวดิ
เขาไป เฮ้ยเราเจอเวลาสีแดงๆขึ้นมาเพื่อน
ไปด้วย
อีกที่นี่มีขี้ซอมบี้ด้วยอ่ะหมุนหมุนหมุนตรงนี้ตรงนี้โอ้ my god ฉันเจอบอสฉันหนีแล้วโอ้โหตรงนี้
ข้างหลังโอ้ยผิดทางป้าทำไมเนี่ยว้าย
ซอมบี้ชีเปลือยซอมบี้ชีเปลือยมาไอชีเปลือยเอ้ยยิงเร็วอยู่ลิงเร็วอยู่ต้องอยู่ ไกลๆต้องอยู่ไกลๆ
อุ้ยอุ้ย
เลือด อุ้ยอุ้ยซอมบี้ กดปุ่มนี้
เปิด
อย่ายิง
โอ้ยโอ้โหมันลิ
นี่บอสตายแล้ว ทุกคนครับผมลืมบอกว่าที่นี่มีบอสตัวใหม่ด้วยครับมันมีชื่อว่าบอส Slenderman ครับผมเห็นซอมบี้ Slenderman ใช้ปืนนี้บอกว่าใช้ปืนนี้
มันลิช่วยด้วย
ใช้ปืนเก่านี่ผมเก็บเอเวลได้เยอะเลยโอ้โห ผมโหดนะเนี่ย
ไม่รอด
ผมคิดว่าน่าจะมี Slenderman อยู่แถวๆเนี้ย ตรงนี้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 ข้างหน้าประตูตรงนี้ต้องกดปุ่มนี้ป๊าป๊า
ไปไหนไปไหน ไปมือลิยิง จัดการ
เฮ้ยตรงนี้มีแค่
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ลิฟต์
นี่เราลงมาชั้นใต้ดินเหรอ
ไม่ใช่
ไปดิ
ต้องกดนี้ นี่ไง
โอ้ย ลิฟต์ทับหัว
อ้าวตายแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ตกแม็กตาย
ปาหลุดแล้วตรงนั้นต้องไปทางลับอะไรแน่เลย
ต้องเป็นทางลับของฐานอะไรสักอย่างเหมือนหนูเจอฐานซอมบี้ด้วยอ่ะ
ไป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  มันนี่อยู่ไหนอะ
หนูอยู่ข้างล่างแล้ว
เอารอด้วยดิ
ป้านพอหนูออกมามีคนตายอ่ะเขาน่าสงสารจังเลยอ่ะอีก10 วันเขาตายซอมบี้
โอ้ยช่วยเพื่อนเรา
ไอ้ซอมบี้ขี้แตก ไอ้ซอมบี้หมาเห่าไอ้ซอมบี้หมาเห่ามันด้วยเหรอ
ซอมบี้อะไรเนี่ยสตองซอมบี้โอ้ยอึดมากตัวนี้เราต้องไปทางชั้นใต้ดินใช่ไหม
ต่อ ป๊าป๊าหนูเจอคนน่ะเจอคนตรงนู้นหนูอยู่ตรงนี้หนู
ที่เจอคนประธานาธิบดีสวัสดีเด็ก
สวัสดีครับ
ช่วยฉันด้วยสิ
สวัสดีครับ
เอาเลย Muenlee คุยกับเขาสิ
ผมอยู่อาศัยในที่อาสมุทรแอตแลนติกครับ
สุดท้ายก็มีคนมาช่วยฉันสักทีเรามารับท่านแล้วท่านพร้อมใช่ไหมที่นี่มีปลอดภัยนะท่าน
ป้า นะ
ท่านไม่ยอมมากับเรา
เดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้กันเถอะดูเห็นซอมบี้ลงมาเพียบเลยตรงนี้น่าจะเป็นโอ๊ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ซอมบี้ไงซอมบี้ไงตัวนี้มันออกมาอาละวาด ซอมบี้ออกมาอาละวาด
หนีรอด้วยดิ
เอ้ยนี่ไงบอสเราเจอบอสเลือดลดมาก
เฮ้ย
โอ้
มาแล้ว
ติดวะตัวนั้นติดวะ นี่ตรงนั้นมันติดบักอะไอ้ตัวนี้มันจมดินเปล่า โอ้ยซอมบี้ทหารโอ้โห้
โอ
มีเซ็
เต็มเลย
ไปแล้วป๊าป๊าหนูรอหน่อยเด้อ
ป๊าป๊ายิงกับหลังกันด้วย ไปไหนอ่ะ
หนูแอบอยู่ในห้องนี้ แอบอยู่ที่ห้องนี้ที่มีประตูอยู่
เนี่ยเหรอ
อย่าเปิดหนู
ห้องนี้เหรอ
อ้าวไอ้จุ๊บว่า
โอ้ยตายเลยป๊าตาย
สมนั่นหน้าสมนั่นหน้าสมนั่นหน้าไอ้ซอมบี้เฮ้ย
เดี๋ยวป๊าไปช่วยนะอ๋อโดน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  เพื่อนเพื่อนมาแล้ว
ตาย
ป๊าอยากได้การ์ดอะ บั
มันน่าจะไม่
ตรทางผ่านเพื่อไปปล่อย SCP
แต่ว่าในไอ้พวกนั้นน่ะมันมีฐานทัพอยู่ถ้าเกิดเราโดนสารเคมีอ่ะเราจะเลือดลดในนั้นเราจะตายอุ้ย
อุ้ยมีบอส
บอสยิงมันยิงมัน
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง อุ้ยเยอะมากเลย
ซอมบี้ยิงมันยิงมันโอ้ยอีหมอนี่มันปิดประตูป๊าป๊าต้อง
นี่ไงป๊ายิงมาแล้ว
เอาไอ้หมอนี่ก็ปิดประตูไม่ให้เราเข้าไปไงทำไม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยตาย
โอ้ยทำไมเนี่ย โอ้ยอีพวกนี้โอ้ยตัวใหญ่เข้ามา
วันนี้แข็งใจไว้ป๊าไม่ช่วยแล้ว
ตามเถอะ
เจ้าพวกนี้
ไม่ตายเลย โอ้ยคนนี้เขามีปืนมา เจ๋งโอ้โห พี่เป็นดอกเลย ตายตายต้อง
วันนี้ป้ามาช่วยแล้วโหตรงนี้ซอมบี้เยอะมาก
ฐานะ ต่างๆมีเยอะมาก
แข็งใจไว้
ใช่เลเวล
โอ้ยนี่ซอมบี้อะไรเนี่ยซอมบี้ทหาร
ซอมบี้ทหาร ตายแล้วตายแล้วเกี้ยงเกี้ยงเกี้ยงแอสช็อตแอสช็อตโอ้โห
โอ้ยถอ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 ย
ไปเถอะไปหนีแ
ถอยถอย ไปทางอื่นเถอะซอมบี้เยอะมากเลย
โอ้เพื่อนเราเอ้ยพี่ตับเอ้ยไอตัวนี้มันบอกไอ้ป๊าป๊าหนูเจอไอตัวคันคาที่มันอยู่ในห้อง
ไป
SCP มันออกมาได้ไงเนี่ยแกตายเถอะไอ้เจ้าตัวคันคามันออกมา
โอ้โห มันกัดแต่ป๋าเนี่ยเฮ้ยตัวนี้โอ้โหนี่ตบแรงมากไอตัวคานน่ะ
ไอ้ตัวคัน
ระวังระวัง
จริงเหรอจริงเหรอ ไอตัวเลเวลนี่มันโหดมาก เลือดเยอะดีตายแล้วใช่แล้วหนูใช้
โอ้ยตัวนี้อึดมากเลยดิ
มันยักษ์
ยิงดิยิงดิมันบั๊กอยู่ โอ้โหได้ตั้ง 200
อุ้ยโหดมากโหดมากอุ้ยไอเดวิลตัวนี้เอ้ยมันทุบได้ด้วยป่ะวะ เฮดดาร์กเลย
หนีระวัง
อุ้ยตัวนี้
หนีถอยมา
มันมาเหรอมันมาเหรอแม่แกตายแกตาย
ไปเถอะเราต้องไปหา
บอสฉันเข้าเลย
ลิฟต์อะเคลียร์ทางก่อนเคลียร์ทาง
อุ้ยอุ้ยเคลียร์ทางเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไปยิงให้อยู่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มาออกมา โอ้ตรงนี้ก็เยอะ
นี่ก็เยอะ
ออกมาออกมาออกมา
เออ
ปิดประตูปิดประตู
ไปนู่นตรงนู้นตรงนู้น
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วกำลังไป
3 2 1
ไปแล้ว
ผิดทางผิดทางผิดทาง <laughs> ไอ้นี่ตรงนี้
ปิดปิดปิด
เพื่อนมาแล้วมาแล้วฟิปปี้
อยู่นี่ข่าวว่า
ปิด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 ดิ
ใช่แล้วนี่ไงหนูปรากฏคลิป
ก็ อ้อโดนทับอีกแล้ว
ไงวะ
นี่สวัสดี เดี๋ยวป้ากดให้ กดอันนี้
โอเค
ลิฟต์มาแล้วมายืนตรงนี้ไม่ต้องกดนะพอลิฟต์ขึ้นเราต้องกระโดดงี้ไว้นะกระโดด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 เฮ้ยเราขึ้นมาทั้งหมดแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บทนี้ หนูเห็นบอสอยู่แถวนี้แล้วแหละ
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงเห็นแล้ว
ระวังระวังซอมบี้มันพิษปะเนี่ย
นั่นไงมีเอซี
เฮ้ยออกมาก่อน
โอ้โหไอ้เจี๊ยวไอ้ชีปืยอุ้ย
โอ้ยออกมา เฮ้ย
何？お前はもう死んでいる。
มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยไปเราไปเราไปเรา
ไอ้ซอมบี้สีขาว
โอ้ย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
Muenlee ช่วยกันยิงแล้ว Muenlee ออกมาแล้ว
หนูไปยิงข้างบนหนูไปยิงข้างบนป๊าป๊า
เออขึ้นไปยิงบอลแล้ว
อุ้ยซอมบี้ตัวนี้มันโหด
โหดโหดถอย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 
เจ๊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 ไอ้เจ๊
เจ็บไอ้เจ็บ โอ้ยข้างหน้าก็มีโอ้ยโอ้ย
ไอ้เจ๊มาอีกแล้วเหรอ เจ๊เป็นฆาตกร ก็กลายเป็นซอมบี้แล้ว
โอ้ยประตูประตูเอ้ยรีบ
ไปแล้วมีประตูเด้อ วิ่งหลอก
เฮ้ยข้าตายแล้ว Muenlee ออกมา ออกมาออกมาออกมาอยู่ไหนอะ
หนูลงลิฟต์แล้ว ไม่กล้ามาแล้วนี่มันอันตราย
นี่ก็ต้องมีความลับอะไรแน่ๆเลย
หนูปิดตูก่อนไม่กล้าเข้าไปแล้ว
เพื่อนๆคนไหนรู้ทางไปหยิบบัตร SCP อ่ะบอกพวกเราหน่อยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเนาะ
นะครับหนูใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว หนูเป็นทหารหนึ่งต้องใส่ชุดทหาร ถ้าเกิดพวกเราทำได้ดีแล้วซอมบี้หายไปหมดตายหมดอ่ะ เราจะได้เรือนมา1 ล้าน
มีเยอะงั้นเลยเหรอ
ถ้าเกิดเขามีอัปเดตภาคต่อให้ถ้าเกิดเราโดนซอมบี้กัดตายแล้วเราจะกลายเป็นซอมบี้เลยนะอีกตัวหนึ่งโคตรชอบแบบสองเลย บนนี้แดงบนนี้แรง แรงตายตายเพื่อนนายเก่งมากเลยเพื่อนนายเก่งมากนายเก่งมาก ปิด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 โอ้โหไม่ได้บิดเลยมากัน3ตัวเยอะเยอะ
何？お前はもう死んでいる。
โอ้โหเป็นล้าน ป้าป้าตรงนี้เป็นล้านตัวเลย
โอ้โห เวลลี่เลือดแดงฉานเลย โอ
หนี้ดีกว่า
ยหนีสิครับ อยู่ยังไงล่ะครับ
ปิดประตูปิดปิดปิด
พี่น้อง อย่าปิดนะ โอ้โห
ไอ้พวกนี้จะ
ซอมบี้เป็นล้านตัวเลย
เอ๊ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยช่วยกันฆ่าเลย เลือดเหลืองเลย
เอ้ย
เอ้ย หมดยัง
หมดแล้ว
ไป ความลับของที่นี่ ห้องนี้ป่ะ
ห้องนี้เหรอ
เฮ้ยห้องนี้เหมือนเป็นห้องทดลอง เฮ้ยมาดูดิ
ตรงนี้มีเลือดเหยียบแล้วไม่เป็นอะไรเลยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ มันโป๊แบบว่ามันโป๊
แต่ฉันเป็น เด็กทดลอง
เอ๊ะอิน
Do not open dead inside
ทำไมนะ
อย่าเปิดประตูความตายอยู่ข้างหน้านี่ล่ะ
ตายมีอะไร
สงสัยเราต้องลุกลุยข้างหน้าแล้วเหมือนนี้ปะ เฮ้ยนี่ไม่เคยมานะสองประตูเนี้ย ต้องไปไหนอะ
ทางนี้ตรงนี้ข้างประตูไง
เพื่อนยิงอะไรเฮ
เฮ้ย้
ยระวัง
ซอมบี้ขาว
ไอตัวนี้ละโหด
แล้วก็ยิงจากข้างในนี่แหละ
ไอ้ยิงได้ด้วย
ตรงนี้แบบว่า
ทางไหนแน่เนี่ยตันทั้งสองทางเลย
ดูไม่ได้เลย
ไปสุดท้ายแล้วเราไปลุยบอสกัน
ไปดูบอสกันบอสที่ไหนบ้าง
มา ลุยบอสกันดีกว่าปะ
และเว้ย
มาเลยลงมาเลยเพื่อนพาเพื่อนไปเยอะไปไหนถูกแล้วตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ดูขวาไหน
นี่ไงโอ้ยซอมบี้เยอะ
何？お前はもう死んでいる。
โอ
กระตุกกระตุกกระตุก
้ ยกระตุกกระตุก ซอมบี้เยอะ
ซอมบี้เยอะแง่ไหนเนี่ย
เราเจอบอสแล้วมือนี้อุ้ย
หนูไม่
มือนี้จัดการมันบอส
บ้านป๊าป๊าอยู่ที่ไหนหนูจะได้จัดการซอมบี้บ้านป๊า
จัดการบอสเถอะบอสแกอยู่ข้างหลังกันละบอสน่ะ
ป๊าป๊าอยู่ที่หลงที่อยู่ป่าช้าเหรอ
ใช่
อ้าว ส่วนหนูอ่ะอยู่ในท้องทะเล หนูอยู่ในท้องทะเลนะ ใช่แล้วพวกเราอยู่ในท้องทะเล
หรือนี่เป็นปลาดุกเหรอ
ไม่ใช่หนูเป็นปลาฉลามเนื้อ
มือลีปลาลากบอสบา
หนูกินเมกะดึงดอน
มาเร็ว เมกะบอสซอมบี้มือลีระวัง
เมกะบอสซอมบี้ชีเปลือย
เฮ้ยโอ้ยใจตั้ง100
ได้100เฮ้ยหนูได้100หนูได้2
โอ้ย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 
ยิ่งกว่าควายบ้านหนูอีก
โอ้ยมันเรียกลูกน้องมันเรียกลูกน้อง
มันเรียกลูก
รีระวัง
นี่มันเหมือนคิงโคงเลยเนาะหนูใกล้จะตายแล้ว
ระวัง ระวัง ระวังเย
ตายแล้
้
ว
ไปกลับฐาน teleport
ทุกคนครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับซึ่งวันนี้ถ้าเกิดใครรู้ว่าการ์ด SCP อยู่ตรงไหนครับผมจะได้ปล่อยมา
ถ้าคนไหนรู้นะครับว่าบัตร SCP อยู่ตรงไหนนะครับคอมเมนต์ไว้หน่อยนะแล้วเราจะได้เก็บการ์ดไปลองปล่อย
และ
SCP มา
ผมเนี่ย
ต่อสู้ดูนะครับว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับ bye bye ไปก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบาย
แค่นี้แล้วครับ bye bye สวัสดีครับ
โฟนตรงนี้ดิมี EP สีโคนี่ไงหนู
เข้าดิ